โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยเพราะว่า จริงๆแล้ว มันถ้ากฎของเรือนจำนี่มันไม่สามารถที่จะ เปิดโอกาสให้นักโทษได้เจอในลักษณะเช่นนี้แต่ถือว่าพอเป็นโครงการสีขาวปั๊บเนี่ยนักโทษมีสิทธิพิเศษ
เสียงหนึ่งในผู้ต้องขังเรือนจำกลางบางขวางที่เข้าร่วมโครงการเรือนจำสีขาวบอกถึงความรู้สึกจากใจหลังได้พบครอบครัวอย่างใกล้ชิดซึ่งผู้ต้องขังรายนี้ถูกดำเนินคดีฆ่าผู้อื่นมีโทษประหารชีวิตและได้รับพระราชทานอภัยโทษจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาลดโทษถูกคุมขังตลอดชีวิต
ได้มีการเยี่ยมใกล้ชิดทั้งที่ผมไม่มีสิทธิ์ก่อนนะตอนนี้ผมไม่มีสิทธิ์เพราะผมว่าผมมันเป็นนักโทษประหารแล้วก็มาลงมาเป็นตลอดเนี่ยต้องอยู่ได้1 ปีอะไรถึงจะมีสิทธิ์เนี่ยแต่ปรากฏว่า ผมมีสิทธิ์อันนี้เพราะผมเข้าไปอยู่ในโครงการเรือนจำสีขาว
โครงการเรือนจำสีขาวเป็นยุทธศาสตร์และกลไกการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลโดยนำแนวคิดการจัดตั้งเรือนจำสีขาวของกรมราชทัณฑ์มาประยุกต์ใช้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในเรือนจำสร้างความตื่นตัวในการทำงานและป้องปรามไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต้องห้ามในเรือนจำ
โดยเงื่อนไขเนี่ยก็คือจะต้องปลอดจากยาเสพติดและเครื่องมือสื่อสารทุกประเภทนะครับภายใน1ปีเนี่ยตรวจสอบแล้วต้องไม่มีใครไปพัวพันกับยาเสพติดและก็โทรศัพท์มือถืออย่างเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นตัวเจ้าหน้าที่เองหรือว่าตัวผู้ต้องขัง
การกำหนดพื้นที่สีขาวปลอดจากยาเสพติดโทรศัพท์มือถือและของมึนเมาทุกชนิดเจ้าหน้าที่ได้กำหนดห้องที่ใช้คุมขังตู้ล็อกเกอร์พื้นที่ที่ผู้ต้องขังพักอาศัยในช่วงกลางวันเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษพร้อมประชาสัมพันธ์ให้ผู้ต้องขังภายในแดนทราบถึงประโยชน์ต่างๆที่จะได้รับเมื่อสมัครเป็นสมาชิกโครงการเรือนจำกลางบางขวางสีขาวโดยผู้ต้องขังต้องสมัครใจยินยอมปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่เรือนจำกำหนดอย่างเคร่งครัดโดยตอนนี้ทั่วประเทศมีเรือนจำ 66 แห่งที่ประกาศเป็นเรือนจำสีขาวเมื่อผู้ต้องขังเข้าร่วมโครงการเรือนจำสีขาวแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ผู้ต้องขังจะได้รับนั่นก็คือการพบญาติแบบใกล้ชิดอย่างที่เห็นได้แล้วครับและต่อจากนี้ไปก็จะได้รับการเยี่ยมญาติเป็นกรณีพิเศษเพื่อเป็นแรงจูงใจทำให้ผู้ต้องขังเหล่านี้ปฏิบัติตามกฎของเรือนจำครับ ทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ
เพราะว่าทางเรือนจำ มีสิ่งดีๆให้ครับ อย่างเช่นวันลดโทษ
เคยคิดไหมครับว่าจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับลูกถึงขนาดนี้ โครงการนี้ยังได้นำครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมเป็นกำลังใจในการแก้ไขและพัฒนาความประพฤติผู้ต้องขังทำให้ผู้ร่วมโครงการนี้รักษาความดีไว้เพื่อประโยชน์แก่ตนเองและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนอื่นซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้มีส่วนมอบโอกาสดีๆให้แก่ผู้ต้องขังที่มีความมุ่งมั่นมีความประพฤติดีและพร้อมที่จะแก้ไขปรับเปลี่ยนตัวเอง
ก็ตอนนี้หลายๆแดนก็อย่างน้อยก็มีผู้ต้องขังเข้าสมัคร เกือบ20%ของ จำนวนผู้ต้องขังทั้งหมดแหละนะครับคร่าวๆนี่น่าจะตกได้ประมาณ600 คนนะตอนนี้นะครับ พอเป็นห้องนอนสีขาวได้นั้น เกณฑ์ต่อไปที่เราจะทำก็คือเป็นเรือนนอนสีขาวทั้งเรือนนอน นะครับเมื่อได้เรือนนอนสีขาวเสร็จแล้วก็จะไปเป็นแดนสีขาวซึ่งมันก็จะทำให้ครอบคลุมทั้งเรือนจำครับ
ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้เรือนจำกลางบางขวางจึงได้ประกาศเป็นเรือนจำสีขาวเพื่อตอบสนองนโยบายทุกด้านไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการเรือนจำและคณะข้าราชการเรือนจำทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งซื่อสัตย์ตลอดจนผู้ต้องขังที่สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกโครงการรวมถึงครอบครัวผู้ต้องขังที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมโครงการดังกล่าวพงศักดิ์พุทธนนท์ถ่ายภาพ วัชรา ตาคำรายงาน